เดี๋ยววันเนี้ยพี่จะพาเองอะเดินทัวร์วัดป่าหลักร้อยเอง อยากรู้อะไรในนี้นะ ถามพี่ได้หมดเลย
ได้เลยพี่โอ้ยมีเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยพี่นั่นอะไรอ่ะ
เออ อ๋อ ไอ้พวกเนี้ยนะ มันไม่ชอบกินข้าว ข้าวเช้าข้าวเย็นข้าวเที่ยงอ่ะ มันไม่ค่อยกินไง พอตกนรกตายไปมันก็เลยผอมอย่างเงี้ย
อืม
มึงกินข้าวบ้างปะเนี่ย
ไม่ยังไม่ได้กินเลยวะเนี่ย
อ้าวเรียบร้อยนั่นก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไปดูที่อื่นดีกว่า
ดูตัวดีกว่าเฮ้ยพี่ทำไมนักเรียนมาอยู่ในวัดอ่ะ
อ๋อ ไอเด็กพวกเนี้ยนะ เวลาไปโรงเรียนอ่ะ มันไม่ชอบไปโรงเรียน ชอบโดดเรียนแล้วก็ขโมยตังค์พ่อแม่ ตกนรกมายังต้องเรียนหนังสืออีกอ่ะ มึงอย่าไปทำตามนะเว้ย
เขาโดดเป็นแก๊งเลยเหรอ
โหยโดดยกห้องเลยแล้วมึงได้โดดปะเนี่ย
อืม ก็เคยอยู่
เอองั้นเจอกันในนรกไอ้เหี้ยไปดูที่อื่นต่อ
เฮ้ยพี่แล้วทำไมคนนี้เขาหัวโล้นอ่ะ
อ๋อ อันนี้อาจารย์เบียร์ไง คนตื่นทำ ถ้าเกิดไว้ผมยาวเนี่ยเขาหล่อไปนานแล้ว
เดี๋ยวกระโถนตีปาก
เฮ้ยพี่ เฮ้ยมีคนต่อยกันเฮ้ยช่วยดิ
เฮ้ยไปช่วยเร็ว และตอนนี้นะครับเสื้อ Nobikim มาแล้วนะทุกคนนี่มี 3 สีเลยครับทุกคนใครอยากได้คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะแล้วผมจะแจกสำหรับคนที่กดติดตามช่อง Nobikim เท่านั้นนะครับทุกคนทำมาแค่ 50 ตัวหมดแล้วหมดเลยนะครับผม